สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดเต็งเน้นสองตัวตรงๆค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสองสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นสิบบนบวกกันสองครั้ง บวกหน่วยล่าง บวกหลักหมื่น บวกหลักแสน และบวกห้าคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบบน บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยบน บวกหลักร้อย บวกหลักแสน และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยนะคะ สูตรนี้ค่ะเข้ามาแล้วถึงสามงวดติดๆด้วยกันเลยนะคะ ก็ไปคำนวณงวดก่อนหน้าก่อนเลยค่ะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็แทนตัวเลขให้ตรงตามสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกแปด บวกเก้า บวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้านะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็น หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกเจ็ด บวกสี่ บวกเก้า และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบสาม ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ และเลขเด็ดสองตัวตรงนะคะ ในงวดที่ผ่านมานั่นคือ ห้าสาม ค่ะ ก็เป็นตัวเลขในสูตรนี้นะคะ ที่เข้าเต็มๆเลยค่ะ นั่นคือ ห้าสาม ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสองตัวตรงให้ก่อนออกในงวดที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก สาม บวก สอง บวก หก และบวก ห้า คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบหก ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกนะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็น ศูนย์ บวก สาม บวก ห้า บวก สี่ บวก หก และบวก หนึ่ง คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบเก้า ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเก้านะคะ และเลขเด็ดสองตัวตรงนะคะ ที่เราคำนวณได้นั่นคือ หกเก้า ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังก็จะได้เป็น เก้าหก ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเลขเด็ดเลขบางตัวเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย